บทที่ หนึ่งร้อยสิบ การทดสอบครั้งสุดท้ายก่อนรับมรดก จำไว้ว่าเวลาที่คุณเลือกคือเพียง สาม ชั่วโมงเท่านั้น ฉันจะรอคุณที่จุดสิ้นสุดของยงดาวหลังจาก สาม ชั่วโมงนักเรียนใหม่ทุกคนที่ไม่ได้ออกมาจากยงดาวจะถือเป็นการสละมรดกของ Chaos Heavenly Stele โดยอัตโนมัติ คุณสมบัติ เทพแท้จริงอยู่คุณเตือนอย่างจริงจัง ลูกศิษย์ใหม่ที่ไม่ได้ออกมาจากยงดาวจะถือว่าสละมรดกหรือไม่ น้องใหม่หลายคนไม่ค่อยกังวลนิดหน่อย จริงไหมที่บางคนโง่จนยังไม่ทิ้งหยงดาว เป็นไปไม่ได้ พระเจ้าที่แท้จริงอยู่คุณเห็นความไม่ชอบบางอย่างบนใบหน้าของเขา เขาไม่ได้พูดอะไรอีกเพียงแค่เป็นผู้นำผ่านหยงดาวและรออยู่หน้าสถานที่มรดก ก่อนออกเดินทางใบหน้าของหยูคุนะมีสีหน้าลึกซึ้งบนใบหน้าของเขา เขาจะไม่บอกน้องใหม่เหล่านี้ว่าในบรรดาน้องใหม่ที่เคยมารับมรดกของ Chaos Heavenly Stele มีคนมากกว่า สองสาม คนที่สูญเสียสิทธิ์ในการรับมรดกเพราะพวกเขาไม่มีเวลาเดินออกจากหยงดาว เหตุผลที่นักเรียนใหม่เหล่านี้ไม่ออกจากหยงดาวไม่ใช่เพราะมีสถาบันหรืออุปสรรคในหยงดาว แต่เป็นเพราะใจไม่มั่นคงพอ ไม่สามารถตัดสินใจได้อย่างหมดจดในเวลาอันสั้น คุณรู้ไหมว่ามีงานแกะสลักหินมรดกจิ๋วหนึ่งร้อยแปดคู่ในหยงเต่านี้และเวลาที่เหลือสำหรับนักเรียนใหม่เหล่านี้คือเพียงสามชั่วโมงเท่านั้น กล่าวอีกนัยหนึ่งพวกเขาเหลือเวลาเพียงหนึ่งนาทีสำหรับการแกะสลักแต่ละครั้ง แม้ว่าน้องใหม่เหล่านี้จะอัจฉริยะ แต่พวกเขาจะเข้าใจภาพขนาดย่อในเวลาไม่กี่นาทีได้อย่างไร ในการแกะสลักขนาดจิ๋วแต่ละอันสิ่งที่รวมอยู่คือพลังเหนืออาณาจักรศักดิ์สิทธิ์ การตรัสรู้เกือบตลอดชีวิตแม้ว่าจะเป็นเพียงการตรัสรู้เพียงเล็กน้อยก็ตาม สำหรับนักเรียนใหม่เหล่านี้มันเป็นสมบัติอันล้ำค่า ดังนั้นนักศึกษาใหม่บางส่วนที่ไม่แน่นอนก็จะหายไปในช่องนี้ในที่สุด ภาพขนาดจิ๋วทุกภาพถือเป็นสมบัติล้ำค่าในสายตาของพวกเขา ซึ่งทำให้พวกเขาติดและไม่สามารถหลุดออกมาได้ ดูเหมือนนะว่าเพราะเสียเวลาไปด้านหน้ามากเกินไปจนเห็นภาพขนาดย่อไม่หมด คุณจึงได้แต่รีบออกจากทางเดินไปในที่สุด นี่เป็นเพียงปรากฏการณ์ปกติเท่านั้น ผู้ที่โลภต้องการอ่านภาพขนาดย่อทั้งหมด หนึ่งร้อยแปด ภาพและเลือกภาพที่เหมาะกับพวกเขาที่สุด ในที่สุด แปดสิบเก้าถึงเก้า ก็จะไม่มีเวลา แม้ว่าจู่ๆพวกเขาจะตื่นขึ้นมาและต้องการออกจากหยงดาว แต่ก็สายเกินไป น้องใหม่เหล่านี้ส่วนใหญ่ที่ถูกบังคับให้สละคุณสมบัติการรับมรดกเพราะพวกเขาไม่มีเวลาออกจากหยงดาวยังคงเป็นอัจฉริยะที่แท้จริง เป็นเพราะความทะเยอทะยานของพวกเขาที่ในที่สุดพวกเขาก็จะต้องฝังตัวเอง ยงดาวนี้เป็นการทดสอบครั้งสุดท้ายสำหรับนักเรียนใหม่เหล่านี้ ก่อนที่พวกเขาจะถูกส่งไปยัง Chaos Heavenly Stele เฉพาะน้องใหม่ที่มีความอุตสาหะและตัดสินใจอย่างเด็ดขาดเท่านั้นที่จะผ่านช่องทางนี้ไปได้ พูดง่ายๆก็คือนี่คือการทดสอบการฝึกหัวใจ หลังจากที่ความจริงของยูคุณจากไป นักเรียนใหม่หลายคนก็แทบรอไม่ไหวที่จะเข้าสู่หยงดาว เตรียมเลือกมรดกที่เหมาะสมที่สุดสำหรับตัวเอง ถือแต่ละภาพดูได้นาทีกว่าๆนิดหน่อยเท่านั้นและอย่าหลงระเริงไปกับมัน เย่ลิงยุนแอบตักเตือนตัวเองในใจแล้วเดินไปหายงดาว ยงเต่าที่กว้างและลึกซึ่งทำจากวัสดุสีฟ้าลึกลับทั่วร่างกาย ดูเหมือนว่าจะมีผลบางอย่างในการทำให้จิตใจสงบและทำให้จิตใจสงบลงเย่ลิงยุนเพิ่งก้าวเข้าไปในยงดาวนี้และรู้สึกว่าจิตใจของเขาเงียบสงบ ทั้งสองด้านของยงดาวแผ่นหินที่แกะสลักจากหินดวงดาวสีเข้มถูกแขวนไว้บนผนังอย่างเงียบๆโดยเปล่งแสงแวววาวคล้ายดวงดาวเล็กน้อยเป็นครั้งคราว สวยงามและลึกลับ แผ่นหินเหล่านี้เป็นงานแกะสลักหินขนาดเล็กที่บันทึกมรดกของ Chaos Heavenly Stele เย่ลิงยุนไม่กล้าที่จะรอช้าหลังจากก้าวเข้าไปในหยงดาวแล้ว เขาก็มองไปที่หินแกะสลักขนาดเล็กชิ้นแรก บนงานแกะสลักหินนั้นมีเพียงไม่กี่บรรทัดซึ่งสรุปเป็นภาพของชายคนหนึ่งที่เหยียบดาบบินและเร่ร่อนจิ๋วเซียว ดวงตาของเย่ลิงยุนเพิ่งเห็นเส้นและเขารู้สึกถึงเสียงคำรามในใจ งานแกะสลักหินทั้งแนวบิดเบี้ยวและเปลี่ยนรูป ในที่สุดในใจของเย่หลิงยุนก็ปรากฏขึ้นอย่างลึกซึ้งเหมือนฉากจริง มันเป็นท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวที่สดใส ชายวัยกลางคนสวมเสื้อเชิ้ตสีขาวที่มีฝุ่นฟุ้งกระจาย สะพายหน้าสีเขียวสามฟุตยืนนิ่ง ชื่อของฉัน นักบุญชิงเฟิง เสียงของชายในชุดเสื้อเชิ้ตสีขาวดูเหมือนจะมีพลังเวทมนต์บางอย่างที่พลิ้วไหวไปทั่วทั้งท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวด้วยเสียงของเขา ฉันหลงไหลในวิชาดาบมาตลอดชีวิต และฉันก็ตระหนักถึงสูตรดาบร้อยท้องฟ้าและปิดผนึกไว้ในแท็บเล็ตดาบร้อยท้องฟ้าเพื่อรอใครสักคนที่จะได้รับความรัก เมื่อสิ้นเสียงชายเสื้อขาวก็ลอยดาบออกมาและมือสีน้ำเงินสูงสามฟุตก็เต้นราวกับมังกร และดาบก็หลุดออกมาและเส้นทางอันไม่มีที่สิ้นสุดก็วนเวียนอยู่ ดาวดวงใหญ่ส่งเสียงกรอบแกรบและท้องฟ้าเต็มไปด้วยดวงดาวก็มืดมน แม้แต่เย่หลิงหยุนก็ไม่รู้เลยว่าเมื่อจิตใจของเธอจมอยู่กับงานแกะสลักหินนี้ กฎคิ้วของเธอก็เปล่งประกายเป็นประกาย และดูเหมือนว่าจะช่วยให้เธอเข้าใจกฎขององค์การแกะสลักหินได้อย่างรวดเร็ว แม้แต่โพธิสีเลือดก็กลายเป็นแสงสีทองสีแดงโดยขี้งูก็ถูกแขวนอยู่บนท้องฟ้าเหนือต้นไม้แห่งกฎศักดิ์สิทธิ์โบกพลังงานลงไปทำให้อัตราการเติบโตของต้นไม้แห่งกฎศักดิ์สิทธิ์นั้นน่าทึ่งยิ่งขึ้น การแกะสลักหินขนาดเล็กนี้ดูเหมือนจะมีพลังเวทมนต์แปลกๆมันง่ายที่จะทำให้วิญญาณของเย่หลิงยุนจมอยู่ในนั้นอย่างสมบูรณ์ เกือบสองนาทีต่อมาดวงตาของเย่หลิงยุนฉายแววดิ้นรนและในที่สุดก็กลับมาที่ชิงหมิง คือหืองานแกะสลักหินจิ๋วนี้มีพลังเวทมนต์ที่เป็นเอกลักษณ์และแม้แต่ฉันก็เกือบจะจมอยู่ในนั้นมันอันตรายจริงๆ เย่หลิงหยุนตกใจเล็กน้อยเมื่อเธอเริ่มดูงานแกะสลักหินจิ๋วนี้ครั้งแรกเธอคอยเตือนตัวเองอยู่ในใจว่าเธอไม่ควรหลงระเริงไปกับสิ่งเหล่านั้นและดูเฉพาะเวลาที่กำหนดเท่านั้น แต่เมื่อเนื้อหาขององค์การแกะสลักหินจิ๋วแสดงอยู่ในใจของเธออย่างเต็มที่เราก็แทบจะสูญเสียสมาธิไป การรับรู้และความเข้าใจของนักบุญชิงเฟิงเกี่ยวกับดาวแสดงให้เห็นเล็กน้อยต่อหน้าเย่หลิงหยุนเพื่อที่เธอจะได้ไม่ต้องการที่จะหยุดอยู่แค่นั้นแค่อยากดูมันตลอดไป หากไม่ใช่วินาทีสุดท้ายความรู้สึกเย็นสบายในจิตใจของเธอก็ปลุกให้เย่หลิงหยุนตื่นขึ้นฉันเกรงว่าเธอจะต้องเสียเวลามากกับการแกะสลักหินครั้งแรกที่นี่ บทที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดความคาดหวังของขิ้งมูด้วยความอุตสาหะที่แข็งแกร่งหลังจากบังคับตัวเองให้หยุดคิดถึงการแกะสลักหินขนาดเล็กชิ้นแรกเย่หลิงหยุนหันความสนใจไปที่การแกะสลักหินขนาดเล็กชิ้นที่สอง บนศิลาจารึกแผ่นที่สองมีรูปหญิงสาวสวยยืนอยู่บนยอดเขาถือขลุ่ยโบราณ สิ่งเดียวกันนี้เกิดขึ้นอีกครั้งเมื่อฉันดูการแกะสลักหินขนาดเล็กชิ้นแรกเส้นบนหินแกะสลักชิ้นที่สองเปลี่ยนไปและลากวิญญาณของเย่หลิงหยุนไปสู่ภาพลวงตาอื่นณที่แห่งนี้มีหญิงสาวสวยหน้าตาไม่มีใครเทียบได้ยืนโดดเดี่ยวบนยอดเขาเหมือนนางฟ้าที่ถูกทิ้งให้อยู่ตามลำพัง ชื่อของฉันนักบุญชิงเยโวนาทีต่อมาดวงตาของเย่หลิงหยุนฟื้นคืนความชัดเจนอีกครั้งจากนั้นจึงหันไปที่งานแกะสลักหินขนาดจิ๋วถัดไปโดยไม่มีความผูกพันใดๆเลยแม้แต่น้อย ครูคนที่สามในส่วนลึกของคฤหาสน์เฉียนหวางสภาพแวดล้อมที่เงียบสงบมีลักษณะคล้ายกับลานเล็กๆที่สร้างขึ้นในที่อยู่อาศัยของจีนโบราณในยุคโลกโบราณโดยสิ้นเชิง เก้าอี้หวายไม้ไผ่สองตัวโต๊ะเล็กๆล้วนเป็นของประดับตกแต่งบริเวณลานบ้าน ในขณะนี้ขิ้งมูกำลังนั่งอยู่บนเก้าอี้เอนกายตัวหนึ่งและชายวัยกลางคนที่มีผมสีขาวคริสตัลถือหม้อทรายสีม่วงอยู่ในมือกำลังค่อยๆเทชาในหม้อลงในโต๊ะเล็กๆในถ้วยหยก ทุกการเคลื่อนไหวและทุกการกระทำของเขาผสมผสานเข้าด้วยกันราวกับว่ามีเทาหยุนที่อธิบายไม่ได้ซ่อนอยู่ในนั้นซึ่งสอดคล้องกับโลก ด้านหลังชายวัยกลางคนมีชายชราคนหนึ่งที่ก้มลงและดูสุภาพเหมือนคนรับใช้เก่า เมื่อชายวัยกลางคนเทชาลงในถ้วยหยก เขาก็เผชิญหน้ากับฉินมู่เอนหลังเล็กน้อยแล้วพูดด้วยความเคารพ อาจารย์ครับกรุณาดื่มชาด้วย ฉินมู่หยิบถ้วยหยกสีขาวบนโต๊ะแล้วค่อยๆชิมชาในถ้วยเขาอดไม่ได้ที่จะชื่นชม ฉันไม่ได้เห็นมันมานับพันปีแล้ว แต่ทักษะการชงชาของคุณพัฒนาขึ้นมาก อาจารย์ชมอย่างไร้เหตุผลโชคดีที่ลูกศิษย์ต้มชาให้อาจารย์เอง ชายผมขาวหัวเราะ ชายวัยกลางคนคนนี้มีนามสกุลเฉียนและหมิงหยู และชื่อของเขาในเผ่าพันธุ์มนุษย์คือเจ้านายของคฤหาสน์เฉียนหวางแห่งนี้ ซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตสูงสุดที่ปกป้องเมืองอัคคีภัย เฉียนหวาง คุณเป็นศิษย์คนแรกในที่นั่งของฉัน และพรสวรรค์ก็สูงที่สุดของคุณเช่นกัน แต่อารมณ์ของคุณสิ้นหวังกับถนนได้อย่างไร คินมู พูดด้วยอารมณ์ว่ามีร่องรอยของความเสียใจอยู่ในน้ำเสียงของเขา เฉียนหวางคนนี้เป็นศิษย์คนแรกที่เขาเลือกจากเผ่าพันธุ์มนุษย์หลังจากที่เขามายังโลกนี้ ความสามารถในการได้รับการยอมรับจากคิงมูในฐานะลูกศิษย์พรสวรรค์ของเคียนยูไม่จำเป็นต้องถูกกล่าวถึงตามธรรมชาติ ในอนาคตเขาจะกลายเป็นเผ่าพันธุ์มนุษย์ก่อน รองจากกูเบฉวนและคนอื่นๆเขากลายเป็นเผ่าพันธุ์มนุษย์กลุ่มแรก มันเป็นข้อพิสูจน์ที่ดีที่สุดถึงความสามารถสูงสุดของเขา แต่คิงมูรู้สึกเสียใจหรือเสียใจที่ลูกศิษย์คนนี้ที่ได้รับการสอนอย่างระมัดระวังจากเขานั้นมีจิตใจที่อ่อนแอเกินไป และการไล่ตามถนนก็ไม่กระตือรือร้นเท่ากับผู้คนของเซนนานคิงและเบฉวนคิง ในความเป็นจริงหากไม่ใช่เพราะความสำเร็จของเคียนยูในอาณาจักรของแวงซูและคินมูหายตัวไปโดยสมัครใจเทอรานต้องการอย่างยิ่งให้เขาออกมาเพื่อรักษาเสถียรภาพของสถานการณ์ ปัจจุบันดาฉางมีมนุษยธรรมเขาอาศัยอยู่ในเมืองเพลิงลึกลับที่วุ่นวายแห่งนี้มาเป็นเวลาหลายพันปี และแทบไม่มีการติดต่อกับโลกภายนอกเลย เมื่อเวลาผ่านไปยังมีคนจำนวนมากที่ลืมการดำรงอยู่ของเผ่าพันธุ์มนุษย์และกษัตริย์ไป ผู้ที่ต้องการถนนต้องมีความกล้าหาญและความขยัน ความคิดที่ไม่เคยมีมาก่อนเช่นเดียวกับความเฉยเมยของกันยูซึ่งสามารถบรรลุแวงซูได้มีขีดจำกัดแล้ว นี่คือสาเหตุที่คิงมูรู้สึกเสียใจ โอ้อาจารย์คุณก็รู้ด้วยว่าจิตใจของฉันไม่ได้อยู่ที่นี่ ถ้ามันไม่ยากเกินไปสำหรับเผ่าพันธุ์มนุษย์ ฉันอาจจะไม่สามารถฝึกฝนถึงวังสู้ได้ ปัจจุบันเผ่าพันธุ์มนุษย์มีครูและพี่น้องที่สนับสนุนพวกเขา และมีครูที่เป็นเข็มดิ้งไห่ของคุณและเหล่าสาวกก็สามารถพิสูจน์ตัวเองได้อย่างยุติธรรมและเกียจคร้าน เฉียนหวางพูดอย่างอิสระมาก คุณดูมันสิ คิงมูหัวเราะอย่างโง่เขลาและทุกคนมีความทะเยอทะยานเป็นของตัวเอง เนื่องจากเคียนวองจี้ไม่อยู่ที่นี่เขาจึงไม่สามารถบังคับได้ ยังไงก็ตามวันนี้อาจารย์มาที่เมืองอัคคีภัยเพื่อตามมาหาฉัน ฉันเกรงว่าจะไม่ใช่แค่การเยี่ยมลูกศิษย์เท่านั้น เฉียนหวางกล่าวด้วยรอยยิ้ม วันนี้จู่ๆคิงมูก็มาเขามีความสุขมากแต่เขาไม่คิดว่าคิงมูมาที่นี่เพียงเพื่อมาเยี่ยมเขา ลูกสาวของฉันมาที่ไฟซิตี้วันนี้เพื่อรับมรดกของ Chaos Heavenly Stele ฉันไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับมันดังนั้นฉันจึงมาดูมัน ชินมู่กล่าวอย่างไม่แยแส ลูกสาวของคุณ เฉียนหวางกล่าวอย่างโง่เขลา ใช่ คิงมูพยักหน้าจากนั้นนิ้วของเขาก็สะบัดไปในอากาศเบาๆเย่ลิงยุนกำลังดูจารึกหินจิ๋วหนึ่งร้อยแปดชิ้นในยงดาวซึ่งจัดแสดงอยู่ตรงหน้าคิงมู กลายเป็นสาวน้อยคนนี้ สีแห่งความประหลาดใจบนใบหน้าของเฉียนหวางยิ่งแข็งแกร่งขึ้น แม้ว่าเขาจะไม่ได้อยู่ในอาณาจักรที่วุ่นวายมาเป็นเวลานาน แต่การประชุมในวิหารก็จัดขึ้นในจักรวาลเสมือนจริง และเขามักจะเข้าร่วมด้วย ดังนั้นเย่หลิงหยุนจึงจุดประกายดวงดาวทั้งหมดบนเสาหินของผานหลงเมื่อเขาเข้าร่วมในการตรวจสอบและคัดกรองรากฐาน และเขาก็รู้ดีถึงคำแสดงความยินดีของว่านหลง ฉันบอกว่าเพื่อให้สามารถส่องสว่างดวงดาวทั้งหมดบนเสาหินปานหลงได้ นอกจากพรสวรรค์ของตัวเองพอที่จะชั่วร้ายแล้วยังต้องผ่านรากฐานที่สมบูรณ์แบบด้วย ตอนนั้นฉันสงสัยว่าสาวน้อยคนนี้ทำได้อย่างไร ฉันไม่ได้คาดหวังให้คุณเป็นพ่อของครู ไม่น่าแปลกใจ อัญประกาศคู่ เฉียนหวางพูดอย่างกระทันหันและจากนั้นดูเหมือนเขาจะนึกถึงอะไรบางอย่าง และพูดด้วยรอยยิ้ม ในกรณีนี้ดูเหมือนว่า Chaos Heavenly Stele ที่คุณทิ้งไว้ในเวลานั้นในที่สุดก็จะพบทายาทที่แท้จริงของมันและปรากฏตัวอีกครั้งวันแล้ววันเล่า หนึ่งในหนึ่งร้อยแปดอนุสรณ์สถานสวรรค์อันวุ่นวายในดินแดนที่สืบทอดมาคืออันที่ขิ้นมูทิ้งไว้เบื้องหลัง อย่างไรก็ตามเนื่องจากขิ้นมูทิ้งอนุสาวรีย์สวรรค์อันวุ่นวายเอาไว้ เนื้อหาของอนุสาวรีย์ในวันนั้นจึงเป็นอัจฉริยะของมนุษย์ที่ไม่ธรรมดาโดยธรรมชาติ ดังนั้นตั้งแต่ขิ้นมูจากไปหลายปีไม่เคยมีอัจฉริยะของมนุษย์จากความสับสนวุ่นวายเลย เข้าใจทุกสิ่งบนสเตล ดูสิว่าเธอมีความสามารถขนาดนั้น ขิ้นมูมองไปที่เย่ลิงยุนในม่านแสงแววตาแห่งความคาดหวังแอวบขึ้นมาในดวงตาของเขา และพูดเบาๆ แม้ว่าฉันจะสามารถสอนเนื้อหาของ Chaos Heavenly Stele ให้กับเธอได้แต่ก็ไม่ใช่ความเข้าใจของเธอเอง แม้ว่าฉันจะสอนให้เธอแต่ก็ไม่ได้มีประโยชน์มากนัก ดังนั้นจึงขึ้นอยู่กับเธอที่จะได้รับมรดกจาก Chaos Heavenly Stele ที่ฉันทิ้งไว้เบื้องหลัง บทที่ หนึ่งร้อยสิบสอง การแกะสลักจิ๋วครั้งที่ หนึ่งร้อยแปด สลักขนาดจิ๋วครั้งที่ แปดสิบ เย่ลิงยุนหายใจออกเบาๆและมีเหงื่อเล็กน้อยไหลออกจากหน้าผากของเขา ขณะนี้กำหนดเวลา สาม ชั่วโมงผ่านไปนานกว่า สอง ชั่วโมงแล้ว และเย่หลิงยุนก็ได้เห็นงานแกะสลักขนาดจิ๋วถึง แปดสิบ ชิ้นด้วย ในที่สุดเธอก็เข้าใจความหมายของคำตักเตือนของยูคุณที่แท้จริงก่อนออกเดินทาง ทุกครั้งหลังจากเห็นภาพแกะสลักเย่หลิงหยุนจะต้องพึ่งพาความอุตสาหะของเขาในการบังคับปล่อยภาพที่เห็นไปแล้วและหันไปที่ภาพถัดไป ด้านหน้าพูดง่ายแต่ยิ่งคุณเห็นด้านหลังมากเท่าไหร่ ความกดดันที่เย่หลิงหยุนก็ยิ่งมีมากขึ้นเท่านั้น หากไม่ใช่เพราะความรู้สึกเย็นสบายที่มักจะปรากฏในใจของเธอในขณะนั้น ฉันเกรงว่าตอนนี้เธอกำลังจมอยู่ในภาพขนาดจิ๋วบางอย่างที่ไม่สามารถคลี่คลายตัวเองได้ เราเป็นเช่นนั้นเย่ลิงยุนมาที่นี่แล้วและไม่มีใครอยู่ข้างๆเขา น้องใหม่ที่เข้ามาในยงดาวกับเธอแม้ว่าพวกเขาทั้งหมดจะมีความคิดเดียวกันกับเย่ลิงยุนแต่ในท้ายที่สุดพวกเขาก็เกินเวลาโดยไม่รู้ตัว แม้แต่นักแสดงที่เก่งที่สุดอย่างกูเฟิงหนิงหอวูเฉินและคนอื่นๆก็เพิ่งดูไประหว่าง ห้าสิบถึงหกสิบ คู่ซึ่งอยู่ไกลจากเย่หลิงหยุน คู่คอยดูต่อไปถ้าเกินเวลาโดยไม่ได้ตั้งใจจะต้องออกไปก่อน เย่หลิงหยุนหลับตาและทำสมาธิทำให้จิตใจสงบลงเล็กน้อยจากนั้นจึงหันสายตาไปที่ภาพที่แกะสลักขนาดจิ๋วลำดับที่ แปดสิบเอ็ด ทันที ที่ทางออกของหยงดาวเทพแท้จริงยูคุณกำลังรออยู่อย่างเงียบๆ ฉันไม่รู้ว่ามีกี่คนที่ได้เห็นการแกะสลักขนาดจิ๋ว หกสิบ ชิ้นในชั้นเรียนนี้ พระเจ้าที่แท้จริงยูคุณพูดกับตัวเอง ในความเป็นจริงแม้ว่าเขาจะให้กำหนดเวลา สาม ชั่วโมงนับตั้งแต่ก่อตั้งเมืองอัคคีภัย อัจฉริยะที่สามารถอ่านภาพขนาดย่อทั้ง หนึ่งร้อยแปด ภาพก็สามารถนับได้ด้วยมือเดียว เช่นเดียวกับอัจฉริยะที่ประพฤติตนโดยทั่วไป คุณสามารถดูรูปภาพได้ประมาณ สี่สิบ รูป คุณสามารถเห็นการแกะสลัก หกสิบ ชิ้นด้านบนมันเป็นจิตวิญญาณชนิดหนึ่งอยู่แล้ว ความอุตสาหะเป็นเลิศ ในที่สุดคนส่วนใหญ่ก็พบว่ามีเวลาไม่เพียงพอ และในที่สุดก็รีบออกจากหยงดาวไป และไม่มีโอกาสได้ชมภาพขนาดย่อด้านล่างอีกต่อไป มรดกที่พวกเขาเลือกสามารถเลือกได้จากรูปภาพที่พวกเขาเห็นเท่านั้น การแกะสลักในยงดาวทุกครั้งที่กลุ่มผู้สืบทอดเข้ามาลำดับขององค์การแกะสลักขนาดเล็กจะเปลี่ยนไปในวงกว้างและมรดกที่เหลือจากการดำรงอยู่อันยิ่งใหญ่ของแวงซูจิงอาจไม่จำเป็นต้องอยู่เบื้องหลังอำนาจของศักดิ์สิทธิ์อาณาจักร ดังนั้นจึงไม่มีความแตกต่างไม่ว่าคุณจะดูทีละคนตามลำดับหรือโดยการกระโดด ภาพที่หนึ่งร้อยเจ็ดในที่สุดก็อ่านจบ ดวงตาของเย่หลิงหยุนมีสีเหนื่อยล้าฉายแวว แต่เธอรู้ว่าตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่เธอจะพักผ่อน และตอนนี้เหลือเวลาเพียงไม่ถึงสองนาทีเท่านั้น เธอต้องใส่ภาพสุดท้ายในครั้งสุดท้ายนี้ อ่านเนื้อหาที่สลักไว้ เหมือนเมื่อก่อนสายตาของเย่ลิงยุนจ้องมองไปที่การแกะสลักขนาดจิ๋วครั้งที่หนึ่งร้อยแปดแต่การแกะสลักครั้งสุดท้ายนี้ทำให้เย่ลิงยุนสะดุ้งทันที เพราะนี่คือการแกะสลักเปล่าซึ่งแตกต่างจากการแกะสลักอื่นๆไม่มีบรรทัดในการแกะสลักนี้ เกิดอะไรขึ้น เย่ลิงยุนรู้สึกสับสนเล็กน้อย ภาพที่หนึ่งร้อยแปดสลักไว้ลืมบันทึกเนื้อหามรดกหรือเปล่า เมื่อเย่หลิงหยุนรู้สึกงุนงงแผ่นดาวแห่งความมืดที่แกะสลักไว้ในช่วงเวลาที่หนึ่งร้อยแปดจู่ๆก็เปล่งประกายแวววาวลึกลับราวกับแสงในท้องฟ้ายามค่ำคืนที่มืดมิด และให้ความสนใจกับเย่หลิงหยุนทันที พลังดึงดูดอดีต บูม ภาพตรงหน้าเธอพังทลายและเมื่อเย่หลิงหยุนฟื้นเธอก็พบว่าตัวเองอยู่ในท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวที่สดใส ลึกลงไปในท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาว บรรยากาศที่วุ่นวายแทรกซึมร่วงหล่นลงมาราวกับน้ำตกไม่มีที่สิ้นสุดและไม่มีที่สิ้นสุด ทะลุทะลวงผ่านดวงดาวน่ากลัวและน่าสะพรึงกลัวพลังทำให้ใครๆก็อยากจะก้มหัวลง ด้วยความมึนงงเย่ลิงยุนดูเหมือนจะเห็นร่างที่คลุมเครือท่ามกลางความสับสนวุ่นวายที่กระจัดกระจาย เขายืนขึ้นจับหลังของเธอไว้เพียงยืนอยู่ที่นั่นอย่างเงียบๆมีวิญญาณที่อยู่ยงคงกระพันที่จะปราบปรามยุคนิรันดร์ที่เท้าของแผ่นหลังอันมืดมนนั้น เสียงหลายพันเสียงคำรามแอละมันก็มากกว่าขึ้นขึ้นลงลงเขายืนอยู่ที่นั่นราวกับยืนอยู่บนยอดเขานับล้าน นี่เป็นสิ่งมีชีวิตจริงเหรอ คุณสามารถเหยียบแวนดาวไว้ใต้ฝ่าเท้าได้ไหม เย่ลิงยุนตกตะลึงแต่อย่างใด เธอก็รู้สึกถึงรสชาติที่คุ้นเคยออกมาจากด้านหลังที่คลุมเครือนั้น เมื่อเย่หลิงหยุนสับสนกับความคุ้นเคยในใจของเธอ ภาพก็แตกสลายอีกครั้งและเปลี่ยนกลับไปที่ฉากในหยงดาว ร่างว่างเปล่าก็กลับไปสู่ความเงียบเช่นกัน ในหูของเย่ลิงยุนก่อนที่ภาพจะพังก็มีเสียงฉับพลันดังก้องมาจากหูของเธอ เหนือสิ่งอื่นใดฉันคือท็อป ประโยคนี้เป็นภาพเบลอภาพเบลอก่อนที่ภาพจะแตก แม้ว่าเสียงจะสงบแต่ก็เพียงพอที่จะเขย่าท้องฟ้านิรันดร์ จนกว่าเขาจะเดินออกจากยงดาวจิตใจของเย่ลิงยุนยังคงมีสถานการณ์ที่เขาเพิ่งเห็น แผ่นหลังที่พร่ามัวและพร่ามัวทำให้เย่ลิงยุนตกใจมากเกินไป เหนือสิ่งอื่นใดฉันคือท็อป นี่มันความภาคภูมิใจและการครอบงำอะไรเช่นนี้ ในการแกะสลักจิ๋วครั้งที่หนึ่งร้อยแปดในที่สุดมรดกของใครถูกบันทึกไว้ ผ่านไปสามชั่วโมงแล้วผู้ที่ไม่มาจะถูกตัดสิทธิ์จากการสืบทอด Chaos Heavenly Stele สามชั่วโมงผ่านไปเทพแท้จริงยูคุณมองดูนักเรียนใหม่ทั้งหมดที่ออกมาจากหยงเต่าและพูดอย่างใจเย็น ในเวลานี้จากนักศึกษาใหม่ ห้าสิบ คนมีเพียง สี่สิบห้า คนเท่านั้นที่เดินออกจากหยงเต่าก่อนถึงกำหนดเวลา สาม ชั่วโมง และอีก ห้า คนยังคงอยู่ในหยงดาวและยังสูญเสียคุณสมบัติในการยอมรับมรดกอีกด้วย มันอันตรายเกินไปถ้าไม่ใช่ครั้งสุดท้ายที่ฉันพบว่ามีเวลาไม่เพียงพอ ฉันก็รีบออกจากหยงดาวฉันเกรงว่าฉันจะสูญเสียคุณสมบัติในการสืบทอดตอนนี้ เนื้อหาของงานแกะสลักหินจิ๋วนั้นราวกับเวทมนต์ ฉันจมอยู่กับมันโดยไม่รู้ตัว ใช่ในที่สุดฉันก็อ่านจบไป ห้าสิบเอ็ด รูปแล้วคุณล่ะ ฉันอ่านมา ห้าสิบสาม รูปมันคล้ายกับของคุณเลย นักเรียนใหม่ที่เดินออกจากหยงดาวต่างมองหน้ากันและเห็นการแสดงออกถึงความสุขและความกลัวในอีกฝ่าย หากไม่ใช่วินาทีสุดท้ายพวกเขาจะตื่นทันและเลิกดูภาพถัดไปกลัวว่าตอนนี้พวกเขาเป็นเหมือนห้าคนที่ยังอยู่ในหยงดาวและพวกเขาก็สูญเสียคุณสมบัติในการยอมรับไปโดยสิ้นเชิง มรดกในครั้งนี้ บทที่ หนึ่งร้อยสิบสาม อนุสาวรีย์ Chaos Heaven ทิ้งไว้โดยบรรพบุรุษ เอาละบอกฉันทีว่ามรดกของ Chaos Heavenly Stele ใดที่คุณเลือกตามลำดับ อยู่คุณพูดด้วยน้ำเสียงทุ้มลึก ฉันและฉันเลือกอนุสาวรีย์เทียงกั้นชาโอเชียน ฉันเลือกอนุสาวรีย์ Jade Shadow Chaos ทางเลือกของฉันคือดาบเก้าเล่มที่วุ่นวายบนท้องฟ้า พวกเขาเดินไปต่อหน้าพระเจ้าที่แท้จริงยูคุนาทีละคอนาทีละคน และแจ้งให้พระเจ้าที่แท้จริงยูคุณทราบถึงการเลือกของพวกเขา นักเรียนใหม่ส่วนใหญ่ที่พูดถึงตัวเลือกของตนแสดงความลังเลและเสียใจ ในภาพขนาดย่อที่พวกเขาเห็นรู้สึกลังเลมาก พวกเขาทั้งหมดชอบและเหมาะสมกับตัวเอง แต่สุดท้ายก็เหลือเพียงทางเลือกเดียวให้พวกเขาเลือก น่าเสียดายที่พวกเขามีเวลาดูภาพขนาดย่อเพียงครึ่งเดียว และไม่ได้อ่านภาพขนาดย่อทั้งหมด ดังนั้นแม้ว่าอนุสาวรีย์ท้องฟ้าที่วุ่นวายที่เหลือจะเหมาะสมกับมรดกของพวกเขามากกว่า แต่ตอนนี้พวกเขาก็พลาดแล้ว นักเรียนใหม่ผ่านไปทีละคนและในชั่วพริบตาถึงตาของเย่ลิงยุนที่จะต้องรายงานความจริงของยุนกุลเกี่ยวกับอนุสาวรีย์สวรรค์อันวุ่นวายที่เขาเลือก ใบหน้าของเย่ลิงยุนดิ้นรนและลังเลในความเป็นจริงหลังจากที่เห็นภาพแกะสลักขนาดจิ๋วลำดับที่หนึ่งร้อยเจ็ดแล้วเธอเกือบจะมีทางเลือกในใจแล้ว แต่หลังจากเห็นจารึกหินจิ๋วชิ้นสุดท้าย เธอก็ลังเลอีกครั้งจารึกหินจิ๋วลำดับที่หนึ่งร้อยแปดนั้นดูพิเศษมากเมื่อเห็นแอร์วบแรก แต่ก็แปลกที่จารึกหินจิ๋วนี้ไม่ได้ทิ้งข้อมูลใดๆเกี่ยวกับวันที่วุ่นวายนี้ไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับแท็บเล็ตดังนั้นเย่หลิงหยุนจึงไม่รู้ว่าจะเลือกอย่างไร ในขณะที่คุณเลือกอนุสาวรีย์ท้องฟ้าวุ่นวายที่คุณได้เตรียมไว้ก่อนหน้านี้ หรืออนุสาวรีย์ท้องฟ้าวุ่นวายซึ่งแสดงโดยบุคคลที่หนึ่งร้อยแปดที่ไม่มีชื่อ พูดตามที่คุณเลือก เสียงของยูคุณที่แท้จริงดังก้องข้างหูของเขา ฟันสีเงินของเย่ลิงยุนกัดเบาๆแต่ในที่สุดดวงตาของเธอก็มีสีสดใส พระเจ้าที่แท้จริงแห่งยูคุณฉันเลือกอนุสาวรีย์แห่งความโกลาหลในภาพขนาดย่อที่หนึ่งร้อยแปด ฉันไม่รู้ชื่อของ Chaos Heavenly Stele เพราะฉันไม่ได้รับข้อมูลใดๆเกี่ยวกับ Chaos Heavenly Stele ในภาพนั้น น้องใหม่ที่อยู่ด้านข้างหลังจากได้ยินคำพูดของเย่ลิงยุนใบหน้าของพวกเขาก็แสดงความประหลาดใจ ไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับ Chaos Tian Bay ในภาพ เป็นไปได้อย่างไร งานแกะสลักหินจิ๋วครั้งที่หนึ่งร้อยแปดใครเคยเห็นบ้าง พระเจ้าไม่เห็นหรือเธอเห็นจารึกหินจิ๋วลำดับที่หนึ่งร้อยแปดกระโดดไปดูมันเหรอ ควรจะเป็นเช่นนั้นเหรอ กู เฟงนิ่งปราศจากฝุ่นพวกเขาเห็นจารึกหินจิ๋วมากกว่าเจ็ดสิบคู่เท่านั้นเป็นไปไม่ได้ที่จะเห็นจารึกหินจิ๋วทั้งหมดในเพลงวิญญาณใบไม้นี้ นักเรียนใหม่ทุกคนมีทั้งความสงสัยและความไม่เชื่อ หลังจากที่ยูคุณตัวจริงได้ยินคำพูดของเย่หลิงหยุน สีหน้าก็ตกตะลึงเล็กน้อยจากนั้นก็มีความปีติยินดีอย่างไม่น่าเชื่อบนใบหน้า คุณกำลังพูดถึงอะไร คุณเห็นภาพแกะสลักขนาดจิ๋วลำดับที่หนึ่งร้อยแปดและสัมผัสได้ถึงเนื้อหาในภาพนั้นจริงๆหรือ ใช่แล้วภาพนั้นถูกแกะสลักโดยไม่มีเส้นใดๆ แม้ว่าฉันจะเห็นเนื้อหาในภาพแต่ฉันไม่ได้รับข้อมูลใดๆเกี่ยวกับ Chaos Monument เย่ลิงยุนกล่าวอย่างลังเล ดี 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 เทพแท้จริงยูคุณเรียกตัวละครที่ดีสามตัวติดต่อกัน และแม้แต่เสียงของเขาก็สั่นเล็กน้อย ดวงตาของเขาแสดงให้เห็นความทรงจำกี่ปี กี่ปีที่ฉันไม่ได้เห็นอัจฉริยะของมนุษย์ที่เลือกอนุสาวรีย์สวรรค์อันวุ่นวายนี้ แม้ว่าจะมีจารึกจิ๋วหนึ่งร้อยแปดอันในหยงเต่าแต่ยูคุณที่แท้จริงรู้ดีว่าหากน้องใหม่ที่ผ่านหยงเต่าไม่สามารถอ่านจารึกจิ๋วทั้งหนึ่งร้อยเจ็ดอันที่อยู่ข้างหน้าได้การแกะสลักจิ๋วครั้งที่หนึ่งร้อยแปดจะไม่ปรากฏขึ้นเลย เพราะการแกะสลักภาพที่หนึ่งร้อยแปดนั้นสอดคล้องกับอนุสาวรีย์สวรรค์อันวุ่นวายที่บรรพบุรุษเผ่าพันธุ์มนุษย์ทิ้งไว้ อัจฉริยะที่มีคุณสมบัติพอที่จะลองรับรู้ถึงท้องฟ้าอันวุ่นวายที่บรรพบุรุษของบรรพบุรุษทิ้งไว้ ทั้งพรสวรรค์และความอุตสาหะเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ หลายพันปีนับตั้งแต่การสถาปนามรดก Chaos Heaven Stele จนถึงตอนนี้โชคดีที่ได้เห็นอัจฉริยะรูปร่างคล้ายมนุษย์คนที่หนึ่งร้อยแปดซึ่งเมื่อรวมกันยังไม่เพียงพอ ในบรรดาอัจฉริยะเหล่านี้เย่หลิงหยุนเป็นคนเดียวที่สามารถเห็นเนื้อหาในภาพนี้ อัจฉริยะคนอื่นๆโชคดีที่ได้เห็นการแกะสลักขนาดจิ๋วครั้งที่หนึ่งร้อยแปดแต่พวกเขาเห็นการแกะสลักที่ว่างเปล่าและไม่เห็นเนื้อหาขององค์การแกะสลักเลย ไม่เห็นเนื้อหาในภาพโดยธรรมชาติแล้วว่าจะพลาดจาก Chaos Heavenly Stele ที่มาสเตอร์ซูดิทิ้งไว้แม้ว่าอัจฉริยะหลายคนจะเลือก Chaos Heavenly Stele ที่มาสเตอร์ซูดิทิ้งไว้แต่ผลลัพธ์สุดท้ายก็ถึงวาระที่พวกเขาทำได้ไม่มีเสียงสะท้อนใดๆกับแท็บเล็ตซูดินั้นและพวกเขาไม่สามารถเข้าใจวิธีการและกฎหมายที่บรรพบุรุษทิ้งไว้ได้ และตอนนี้เด็กผู้หญิงคนนี้ชื่อเย่หลิงหยุนไม่เพียงแต่เห็นภาพแกะสลักขนาดจิ๋วลำดับที่หนึ่งร้อยแปดเท่านั้นแต่ยังสัมผัสได้ถึงเนื้อหาด้วยมันไม่ได้หมายความว่าเธออาจจะกลายเป็นคนแรกในประวัติศาสตร์ของเผ่าพันธุ์มนุษย์ที่ตระหนักถึงสเตลของบรรพบุรุษได้สำเร็จใช่ไหมอัจฉริยะเผ่าพันธุ์มนุษย์ แม้ว่าจะเป็นเพียงความเป็นไปได้แต่ก็เพียงพอที่จะทำให้ยูคุณตื่นเต้นจริงๆ พระเจ้าที่แท้จริงยูคุณมีปัญหาอะไรกับการเลือกของฉันหรือเปล่า เย่หลิงหยุนถามอย่างประหม่าเล็กน้อยเธอไม่รู้ว่าทำไมยูคุณตัวจริงถึงแสดงสีหน้าแบบนี้ ไม่มีปัญหาย่อมไม่มีปัญหาเทพแท้จริงยูคุณส่ายหัวอย่างรวดเร็วเพียงมองตาของเย่หลิงหยุนแต่ด้วยความกระตือรือร้น รู้ไหมเธอเลือกใครๆออกจาก Chaos Monument ไม่ทราบเย่หลิงหยุนส่ายหัวของเธอช้าๆเธอมีการคาดเดาที่คลุมเครืออยู่แล้วแต่เธอก็ไม่อยากจะเชื่อเลย นักเรียนเย่หลิงยุนยินดีด้วยคุณเลือกสเตลท้องฟ้าที่วุ่นวายที่จักรพรรดิบรรพบุรุษของฉันทิ้งไว้ ตลอดหลายปีที่ผ่านมาคุณเป็นน้องใหม่คนที่ห้าที่เลือกศิลาบรรพบุรุษ ในเวลาเดียวกันฉันหวังว่าคุณจะเป็นผู้มาใหม่คนแรกในประวัติศาสตร์ของเผ่าพันธุ์มนุษย์ที่เข้าใจเนื้อหาบนอนุสาวรีย์ของจักรพรรดิ อัญประกาศคู่เสียงของพระเจ้าที่แท้จริงยูคุณตื่นเต้นมากเมื่อได้ยินพระวจนะของพระเจ้าของยูคุณเจ้าน้องใหม่คนอื่นๆก็ระเบิดทันที อะไรนะเธอเลือกเสาเหล็กท้องฟ้าอันวุ่นวายที่บรรพบุรุษทิ้งไว้ โอ้พระเจ้าเธอโชคดีเกินไปเหรอทำไมฉันไม่ไปดูภาพขนาดย่อที่หนึ่งร้อยแปด นี่แล้วอนุสาวรีย์แห่งความโกลาหลอื่นๆเปรียบเทียบกับอนุสาวรีย์แห่งความโกลาหลที่บรรพบุรุษทิ้งไว้ได้อย่างไร นี่ไม่ยุติธรรมเกินไปเหรอเธอโชคดีมากที่เห็นภาพนี้เธอสามารถสืบทอดศิลาจารึกของบรรพบุรุษได้หรือไม่ใช่ถ้าฉันเห็นรูปนี้ฉันจะเลือกมันแน่นอนภายใต้การล่อลวงของสี่คำว่ามรดกของจักรพรรดิบรรพบุรุษไม่มีชีวิตใหม่ใดที่จะสงบได้ บทที่หนึ่งร้อยสิบสี่พบกับบรรพบุรุษจักรพรรดิสเตเลการสืบทอดพลังอันยิ่งใหญ่ของดินแดนศักดิ์สิทธิ์นั้นน่าดึงดูดใจเพียงพอสำหรับนักเรียนใหม่เหล่านี้แล้ว แต่จะเปรียบเทียบกับมรดกของบรรพบุรุษเผ่าพันธุ์มนุษย์ในตำนานได้อย่างไร บรรพบุรุษของบรรพบุรุษประสบความสำเร็จอย่างมากและมรดกที่เหลืออยู่นั้นไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน ดังนั้นจึงมีน้องใหม่มากกว่าหนึ่งคนบ่นแล้วในหมู่พวกเขาความไม่พอใจของเซี่ยวเคียนยูนั้นรุนแรงที่สุดพวกเขารู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรมเกินไปสำหรับเย่ลิงยุนที่จะได้รับคุณสมบัติในการให้ความกระจ่างแก่อนุสาวรีย์บรรพบุรุษอย่างง่ายดาย เมื่อเผชิญกับความไม่พอใจครั้งใหม่เหล่านี้ยูคุณที่แท้จริงก็ยิ้มอย่างเย็นชาและตะโกน คุณคิดว่าใครก็ตามที่มีคุณสมบัติที่จะให้ความกระจ่างเกี่ยวกับมรดกของสเตลของจักรพรรดิบรรพบุรุษได้หรือไม่ฉันบอกคุณว่าคุณต้องอ่านงานแกะสลักหนึ่งร้อยเจ็ดชิ้นแรกทั้งหมดในยงเดาซึ่งเป็นสัญลักษณ์ขององค์การแกะสลักครั้งที่หนึ่งร้อยแปดของสเตลของจักรพรรดิซูที่จะปรากฏตัว ในบันทึกประวัติศาสตร์เผ่าพันธุ์มนุษย์ของฉัน มีอัจฉริยะเพียงห้าคนเท่านั้นที่ทำสิ่งนี้ ดังนั้นพวกเขาจึงมีคุณสมบัติที่จะให้ความกระจ่างแก่สเตลของบรรพบุรุษสำหรับคุณพรสวรรค์ไม่เพียงพอความคิดไม่เพียงพอและคุณต้องการให้ความรู้แก่สเตลของบรรพบุรุษมีคุณสมบัติอะไรบ้าง อัญประกาศคู่ การดุด่าที่แท้จริงของยูคุณอย่างไม่ลดละทำให้เซี่ยวเคียนยูและทารกแรกเกิดที่ไม่พอใจคนอื่นๆหน้าแดงและขาดแคลน พวกเขาเคยคิดว่าเย่หลิงหยุนโชคดี และพบภาพที่เป็นสัญลักษณ์ของมรดกของศิลาจารึกของบรรพบุรุษ โดยไม่คาดคิดคุณสมบัติในการได้รับมรดกของสเตลของบรรพบุรุษนั้นรุนแรงมาก เธออ่านภาพขนาดย่อทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ด ภาพที่อยู่ตรงหน้าเธอ หมัดของกูเฟงกำแน่นเล็กน้อยและการมองในดวงตาของเขาค่อนข้างไม่เต็มใจ ภายใน สาม ชั่วโมงเขาได้อ่านงานแกะสลักขนาดจิ๋วทั้งหมด เจ็ดสิบเก้า ชิ้นเขาคิดว่าเกรดของเขาดีพอโดยไม่คาดคิดเย่ลิงยุนได้อ่านข้อความแกะสลักทั้งหมดด้วยซ้ำ และตอนนี้เธอได้รับคุณสมบัติในการให้ความกระจ่างแก่แผ่นศิลาของบรรพบุรุษแล้ว ช่องว่างระหว่างเธอกับเธอแย่ลงไหม ไม่ไม่ความจริงของยูคุณยังกล่าวอีกว่าอัจฉริยะเหล่านั้นที่พยายามให้ความกระจ่างแก่ศิลาของบรรพบุรุษก่อนที่จะล้มเหลว และเย่หลิงหยุนก็ไม่ควรข้อยกเว้นเธอจะไม่ประสบความสำเร็จ เอาละในเมื่อคุณได้เลือกมรดก Chaos Heavenly Stele ของตัวเองแล้วมากับฉันสิ เทพเจ้าที่แท้จริงอยู่คุณออกคำสั่ง จากนั้นนำเย่หลิงหยุนและคนอื่นๆเดินไปข้างหน้า ไม่นานหลังจากนั้นคนกลุ่มหนึ่งก็มาถึงจัตุรัสขนาดใหญ่และว่างเปล่า ที่นี่อนุสาวรีย์โบราณสูงหลายสิบเมตรตั้งตระหง่านอยู่ที่นี่อย่างเงียบสงบ หินโบราณมีสีเข้มสว่างเรียบง่ายและไหลเชี่ยวบนพื้นผิวของแผ่นศิลายังมีลวดลายที่สลับซับซ้อนและซับซ้อนซึ่งมีการสรุปเป็นลวดลายต่างๆซึ่งเหมือนกับลวดลายที่สลักไว้บนเพชรประดับในเมืองหยงเต่าทุกประการ มีช่องว่างระหว่างโบราณสถานแต่ละแห่งเป็นระยะทางหลายกิโลเมตร ในเวลาเดียวกันอนุสาวรีย์โบราณแต่ละแห่งได้รับการปกป้องด้วยมนต์เสน่ห์โฟโตมัส หน้ากากโฟโตมัสหลายร้อยชิ้นห้อยลงมา และอนุสรณ์สถานโบราณเหล่านี้ก็ถูกมัดไว้ด้านล่าง อนุสรณ์สถานโบราณที่อยู่ตรงหน้าคุณคืออนุสรณ์แห่งความโกลาหลหนึ่งร้อยแปดแห่งที่บันทึกมรดกของพลังอันยิ่งใหญ่ของเผ่าพันธุ์มนุษย์ของฉัน ตอนนี้ฉันได้ป้อนตัวเลือกของคุณลงในสมองของจริงแล้วคุณจะต้องค้นหาเสาท้องฟ้าที่วุ่นวายซึ่งสอดคล้องกับมรดกที่เกี่ยวข้อง และการป้องกันหน้ากากที่เกี่ยวข้องจะเปิดขึ้นโดยอัตโนมัติและให้คุณเข้าไปได้ ขึ้นอยู่กับอันดับของคุณในการแข่งขันรอบคัดเลือกน้องใหม่ เวลาที่คุณมีในการตรัสรู้ก็แตกต่างกันเช่นกัน ดังนั้นฉันหวังว่าคุณจะสามารถใช้โอกาสนี้ในการตรัสรู้ได้ ตอนนี้คุณสามารถออกไปค้นหาเสาท้องฟ้าที่วุ่นวายของคุณเองและยอมรับมรดกได้แล้ว อัญประกาศคู่ ยูคุงพูดออกมาดังๆ หลังจากนั้นนักศึกษาใหม่ก็ปฏิบัติตามคำแนะนำของจิงนาวที่ผูกไว้กับแขนของพวกเขาและเดินไปที่จัตุรัสมองหา Chaos Heavenly Stele ที่พวกเขาเพิ่งเลือก เย่ลิงยุนยังปฏิบัติตามคำแนะนำของจิงนาวเพื่อเดินลึกเข้าไปในจัตุรัส เมื่อมองดูการจากไปของเย่หลิงหยุน ดวงตาเทพที่แท้จริงของหยูคุณแสดงให้เห็นความคาดหวังที่แข็งแกร่ง ฉันไม่รู้คุณสามารถเป็นอัจฉริยะของมนุษย์คนแรกที่ยอมรับมรดกของบรรพบุรุษได้ไหม รอคอยมันจริงๆ หลังจากเดินทางผ่านอนุสาวรีย์ที่มีลักษณะคล้ายป่ามาระยะหนึ่งแล้ว เย่หลิงหยุนก็มาถึงสถานที่ซึ่งเป็นที่ตั้งของอนุสาวรีย์ของจักรพรรดิบรรพบุรุษและหยุดลง ที่นี่เกือบจะเป็นตำแหน่งแกนกลางของจัตุรัสมรดกทั้งหมด และศิลาจารึกของบรรพบุรุษที่อยู่ตรงหน้าเย่หลิงหยุนก็เป็นศิลาจารึกที่เก่าแก่และงดงามที่สุดในบรรดาศิลาจารึกโกลาหลแห่งสวรรค์ทั้งหมด มันยืนอยู่ที่นั่นอย่างเงียบๆเช่นเดียวกับราชาทั้งหนึ่งร้อยแปดองค์ใน Chaos Heavenly Stele ที่วนเวียนอยู่ด้วยจิตวิญญาณอันสูงส่ง อย่างไรก็ตามไม่เหมือนกับการแกะสลักขนาดจิ๋วในยงดาวหินจารึกบรรพบุรุษนี้ไม่ว่างเปล่า บนเสาหินของบรรพบุรุษนี้มีเพียงไม่กี่เส้นที่แสดงพื้นหลังเบลอๆที่ยืนอยู่บนยอดเขา เมื่อมองไปที่ด้านหลังนี้เย่หลิงหยุนดูเหมือนจะมองเห็นด้านหลังที่เพิ่งเห็นในพื้นที่จิตสำนึกของจิ๋ว สองหลังความเย่อหยิ่งและความโบราณแบบเดียวกัน อันเดียวกันมีจิตวิญญาณแห่งสภาพอากาศกลืนกินเพื่อปราบปรามอนาคตโบราณและสมัยใหม่ นี่คือท่านซูดี เย่หลิงยุนมองไปที่ด้านหลังของยอดเขาอิสระที่แกะสลักไว้บนเหล็กของบรรพบุรุษและพูดกับตัวเอง เกี่ยวกับตำนานของบรรพบุรุษเธอเติบโตขึ้นมาและไม่รู้ว่าเธอได้ยินมามากแค่ไหน แต่ในความประทับใจของเย่หลิงหยุน ตอนนี้นี่เป็นครั้งแรกที่เธอได้ใกล้ชิดกับตำนานมากขนาดนี้ ศิลาบรรพบุรุษนี้ฉันจะสามารถเข้าใจความสำเร็จได้ ดวงตาของเย่ลิงยุนแสดงให้เห็นสีที่ชัดเจนจากนั้นเธอก็นั่งขัดสมาธิและเริ่มพยายามทำให้ความรู้แจ้งแก่สเตลของบรรพบุรุษที่อยู่ตรงหน้าเธอ การตรัสรู้เอาละในลานเล็กๆที่อยู่ลึกเข้าไปในคฤหาสน์เฉียนหวาง ฉินมู่มองไปที่เย่หลิงหยุนในม่านแสง และนั่งขัดสมาธิต่อหน้าจักรพรรดิสเตเลแห่งบรรพบุรุษ ความรู้สึกเปรียบเสมือนความรู้สึกในใจพ่อแม่เมื่อลูกสอบวิชาสำคัญ อาจารย์คำสั่งของคุณฉันเชื่อว่าเธอจะประสบความสำเร็จ เคียนแวงได้ยินความไม่สบายใจในน้ำเสียงของคิงมูและอดไม่ได้ที่จะสงสัย ความประทับใจของคิงมูที่มีต่อเขาเป็นสภาวะที่ไม่แยแสมาโดยตลอด แม้ว่าจะเป็นปีที่ยากลำบากที่สุดของเผ่าพันธุ์มนุษย์ดั้งเดิม เมื่อเขาถูกเอเลี่ยนจำนวนมากปิดล้อม อารมณ์ของคิงมูก็ยังคงไม่เปลี่ยนแปลง แต่ตอนนี้คุณครูยังแสดงอารมณ์นี้ให้สาวน้อยคนนี้ฟังอีกด้วย นี่คือความห่วงใยและความโกลาหล แน่นอนว่านี่เพียงพอที่จะพิสูจน์ว่าเด็กหญิงตัวน้อยที่ชื่อเย่หลิงหยุนคนนี้มีความสำคัญในใจของอาจารย์เพียงใด